หนึ่งในเรื่องสำคัญของการเลี้ยงลูกให้มีพัฒนาการเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง คือการได้รับสารอาหารครบถ้วน นมแม่มีสารอาหารสำคัญ มีประโยชน์มากมายกับลูกน้อย โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เราให้ความสำคัญกับการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ โดยยึดหลักปฏิบัติของบันได 10 ขั้น สู่ความสำเร็จในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ การกำหนดนโยบายที่ชัดเจนที่ทางโรงพยาบาลสนับสนุน และให้ความสำคัญกับการให้คุณแม่ทุกคนเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ และจากสถิติของคุณแม่ที่คลอดในโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์มีอัตราการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียวจนถึง 6 เดือนถึง 71%
โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์มีมาตรฐานในการดูแลคนไข้ โดยเน้นความสำคัญของคุณภาพและความปลอดภัย ทางหน่วยทารกแรกเกิดก็เช่นกัน เราจะการดูแลทารกแรกเกิดเนี่ยเราจะเน้นคุณภาพ และความปลอดภัยแก่ทารกทุกคนที่คลอดที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เรามีดูแลตั้งแต่เด็ก คลอด ปกติ นะจนถึงเด็กที่คลอดแล้วมีปัญหา อย่างเช่น คลอดก่อนกำหนดน้ำหนักน้อยหรือปัญหาของคุณแม่ที่ทำให้เด็กต้องคลอดออกมามีปัญหาผิดปกติ ในคุณภาพที่เรามองและก็ความปลอดภัย และเป้าหมายของการดูแลเด็กทารกก็คือการทำให้เขาเจริญเติบโต ได้ดีมีคุณภาพ ซึ่งแน่นอนสิ่งที่จะให้ทั้ง การเจริญเติบโตที่มีคุณภาพก็ต้องเป็นอาหาร อาหารที่จะมีสารอาหารครบและดีที่สุดสำหรับเด็ก แน่นอนก็คือนมแม่ เป็นที่รู้กันทั่วโลกเลยว่านมแม่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทารกแรกเกิดทุกคนนะฮะ ในแง่ของนมแม่เนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่าทั้งสารอาหารทั้งภูมิต้านทาน ทั้งความปลอดภัยคุณภาพทั้งหลายเนี่ย ดีที่สุดสำหรับทารกทั่วไปที่ปกติ จะเน้นว่ามากกว่าปกติในเด็กทารกคลอดก่อนกำหนดหรือมีปัญหา แล้วที่สำคัญที่สุดในเด็กที่ป่วย คุณแม่เขาจะภูมิใจมากเลยว่าเขามีส่วนในการรักษาลูกเขา และส่วนนั้นเป็นส่วนที่แม้กระทั่งหมอและพยาบาลก็ทำแทนไม่ได้ ก็คือนมแม่ ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่เราพยายามให้ครบวงจรของการให้นมแม่ จุดมุ่งหมายเราคือเลี้ยงทารกให้ดีที่สุด ทั้งป่วยและไม่ป่วย เพราะฉะนั้นเราสนับสนุนเราทำงานร่วมกัน กับเจ้าหน้าที่ทุกอย่างเพื่อที่จะให้นมแม่ สำเร็จก็คือกินนมแม่อย่างเดียวจนถึง 6 เดือน ซึ่งสถิติอันนี้เราภูมิใจที่จะบอกว่าของเราได้ 71-74% ในระยะ 3 ปีหลัง เทียบกับสถิติของประเทศไทยซึ่งประมาณระยะหลังประมาณ 14%
นอกจากความพร้อมของทีมบุคลากรทางการแพทย์แล้ว การเตรียมความพร้อมของคุณแม่เองก็เป็นอีกปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เช่นกัน แผนกสูตินรีเวชพร้อมให้คำปรึกษาคุณแม่ และให้ข้อมูลเกี่ยวกับประโยชน์และวิธีการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ และเตรียมความพร้อมในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ระหว่างตั้งครรภ์